สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ เทคโนโลยีทางการทหารและการรีวิวอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่มีความทันสมัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด หรือเครื่องบินรบล้ำยุคเราจะนำเสนอข้อมูลในเชิงลึกเพื่อให้ผู้ชมทุกท่านได้รับความรู้ที่ครบถ้วนและทันสมัยที่สุด วันนี้เราจะมาพูดถึงสุดยอดเครื่องบินขับไล่ล้ำอนาคตของปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ F สามสิบห้า Fighter Jet หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Lightning ไอ ไอ เครื่องบินรบลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สนามรบสมัยใหม่ ทั้งในด้านความเร็วเทคโนโลยีล่องหนระบบอาวุธอัจฉริยะและการเชื่อมโยงข้อมูลขั้นสูงถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังและล้ำหน้าที่สุดในยุคนี้ F สามสิบห้า เป็นเครื่องบินขับไล่แบบหลายภารกิจที่สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งการโจมตีทางอากาศ การสนับสนุนภาคพื้นดิน และการสอดแนมทางยุทธวิธีโครงสร้างถูกออกแบบมาเพื่อให้มีคุณสมบัติ stealth ลดการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรูยากที่จะตรวจพบแม้ในสนามรบที่มีระบบป้องกันหนาแน่น วัสดุที่ใช้ผลิตเป็นคอมโพสิตน้ำหนักเบา แต่แข็งแรงสูงช่วยให้มีความคล่องตัวและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ F สามสิบห้า ใช้ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เจ็ตที่ทรงพลัง สามารถทำความเร็วสูงสุดใกล้แมค หนึ่งจุดหก และยังคงรักษาความเสถียรในการบินที่สูง เทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนของรุ่น F สามสิบห้า บี ยังสามารถทำการขึ้นลงทางดิ่งหรือในพื้นที่สั้นได้ ทำให้สามารถปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องนักบินของ F สามสิบห้า ถือเป็นอีกจุดเด่นที่ไม่ธรรมดา ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยและใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอภาพแบบสัมผัสขนาดใหญ่ระบบแสดงผลบนหมวกนักบิน หรือ Helmet Mount Display System ทำให้นักบินมองเห็นข้อมูลทุกอย่างตรงหน้า โดยไม่ต้องก้มดูแผงควบคุม เพิ่มความปลอดภัยและความแม่นยำในการตัดสินใจระหว่างปฏิบัติการ ระบบอาวุธของ F สามสิบห้า ก็มีความหลากหลายและทันสมัยสามารถติดตั้งอาวุธได้ทั้งภายในลำตัวเพื่อรักษาความล่องหน และภายนอกเมื่อต้องการบรรทุกมากขึ้น อาวุธที่สามารถใช้งานได้ได้แก่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินระเบิดนำวิถีและระบบปืนอัตโนมัติ จี เอ ยู สองสอง เอ การบรรทุกอาวุธภายในช่วยให้ยังคงรักษาความล่องหนจากเรดาร์ขณะที่การติดตั้งอาวุธภายนอกช่วยเพิ่มศักยภาพในการทำลายล้าง อีกหนึ่งความโดดเด่นของ F สามสิบห้า คือระบบเซ็นเซอร์และเรดาร์ขั้นสูง แอน เอ พี จี แปดสิบเอ็ด เอ อี เอส เอ Radar ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำ ผสานกับระบบ Distributed Aperture System หรือ ดัส ที่ช่วยให้นักบินสามารถมองเห็นรอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแม้ในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้าย ทำให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสภาพแวดล้อม ในด้านการสื่อสาร F สามสิบห้า มีระบบเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์สามารถส่งข้อมูลเป้าหมายให้กับเครื่องบินรบลำอื่น เรือรบหรือหน่วยภาคพื้นดินได้ทันทีสิ่งนี้ทำให้ F สามสิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบที่ทรงพลัง แต่ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลทางการรบอีกด้วย F สามสิบห้า ยังถูกพัฒนาออกมาในหลายรุ่นเพื่อรองรับความต้องการที่แตกต่างกัน เช่น F สามสิบห้า เอ รุ่นขึ้นลงปกติใช้งานกับกองทัพอากาศ F สามสิบห้า บี รุ่นขึ้นลงทางดิ่งเหมาะสำหรับเรือบรรทุกอากาศยานขนาดเล็ก และ F สามสิบห้า ซี รุ่นที่ใช้กับกองทัพเรือมีปีกที่ใหญ่กว่าเพื่อการขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งทั้งสามรุ่นนี้มีความสามารถร่วมกันแต่แตกต่างในรายละเอียดเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ F สามสิบห้า ได้รับการอัปเกรดในหลายด้านทั้งระบบซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยขึ้น การจัดการข้อมูลที่รวดเร็วและแม่นยำกว่าเดิม การปรับปรุงระบบอาวุธให้รองรับอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ และยังพัฒนาความสามารถในการรบไซเบอร์ เพื่อให้สามารถทำการโจมตีหรือป้องกันการแทรกแซงจากระบบดิจิทัลของศัตรูได้ เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นก่อนหน้า F สามสิบห้า แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาในทุกมิติ ทางด้านเทคโนโลยีการบินการล่องหนการสื่อสารและความอเนกประสงค์จึงไม่แปลกที่หลายประเทศเลือกจัดหา F สามสิบห้า เข้าประจำการเพื่อเพิ่มศักยภาพของกองทัพอากาศของตน แม้จะมีข้อถกเถียงเรื่องราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ต้องยอมรับว่า F สามสิบห้า ให้ความคุ้มค่าในแง่ของความสามารถที่รวมหลายด้านเข้าไว้ด้วยกัน ทำให้กองทัพที่มี F สามสิบห้า ในประจำการสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วต่อการเปลี่ยนแปลงของสนามรบสมัยใหม่ สรุปแล้ว F สามสิบห้า Fighter Jet ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่ก้าวล้ำที่สุดในปัจจุบัน เครื่องบินรบลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานรบที่มีความเร็วและอาวุธที่ทรงพลัง แต่ยังเป็นศูนย์กลางข้อมูลข่าวกรอง มีความสามารถในการล่องหนขั้นสูง และสามารถทำภารกิจได้หลากหลายรูปแบบ ครบถ้วนทั้งการโจมตีการป้องกันและการสนับสนุน หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินเครื่องบินรบและอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ